อ่าโอเคของกล้องสั่นนิดนึง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ กลับเข้าสู่ Channel Cloudy ยี่สิบเก้า ด้วย เย้ ปรบมือ โอเค ตอนนี้เป็นคลิปที่พี่ฟ้าจะมาอัดเพราะว่าตามสัญญาไว้นะคะว่าวันไหนที่เป็นวันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีของพี่ฟ้าแล้วเราจะมาคุยกัน ใช่ไหมมาตอบคำถามแล้วก็มาพูดเกี่ยวกับตัวพี่ฟ้านะคะว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไรยังไงอยู่อย่างนี้นะ โอเค วันนี้ร้อนมากเลย โอเคค่ะเอามาเริ่มกันเลยพี่ฟ้าชื่อพี่ฟ้านะคะ อายุ ยี่สิบ ปี เกิดวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ตอนนี้กำลังเรียนอยู่นะคะ ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อที่เขาเรียกว่ามสว นั่นเองเนาะ ก็มีคนถามพี่ฟ้าใน Facebook ว่าเป็นคนที่ไหน พี่ฟ้าเป็นบ้านพี่ฟ้าอยู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็แต่ว่าปกติพี่ฟ้าก็จะอยู่ในเมืองนั่นแหละ กลับบ้านก็แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ อะไรอีก ทำไงให้ซับขึ้นไว อ๋อ พี่ฟ้าก็ว่ามันไม่ได้ไวอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ ถ้าอยากให้ซับขึ้นไวพี่ฟ้าว่ามันต้องขยันโพสต์คลิปนิดนึงเนาะ มันจะได้แบบสม่ำเสมอคนที่ติดตามเขาจะได้ดูตลอด แต่อันเนี้ยต้องบอกตัวเองละ เพราะว่าพี่ฟ้าไม่ได้โพสต์คลิปแบบถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับ โปรแกรม render ด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วก็พี่ฟ้าติดเรียนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวขอพักก่อน น่ารักไหม มีมงกุฎดอกไม้ด้วย โอเค ก็พี่ฟ้าเพิ่งเพิ่งเปิดเทอมนะคะ อาจจะแบบอะไรมันอาจจะยังไม่ลงตัว แล้วก็โปรแกรมมันมีปัญหาด้วย และอินเทอร์เน็ตที่หอมันก็แบบโอ้ไม่ค่อยดีเหมือนที่บ้านนะคะ ก็เลยแอบมีปัญหานิดนึง แต่จะพยายามหาโปรแกรม render ดีๆอีกสักโปรแกรมนะคะ หรือว่าใครมีก็แนะนำให้หน่อยเนาะ โอเค แต่ว่า คลิปอะมันมันอาจจะตัดไปตัดมานิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์พี่ฟ้ามันจะไม่พอเนาะ เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะ ถ้ามันตัดมันจะไม่ต่อกันขนาดนั้นนะคะ โอเค แล้วอะไรอีก มีคนบอกว่าให้เล่นมินิเกม อยากเล่นนะ เคยเล่นเบสบอลแล้วใน แต่ว่าไม่ได้ลงในช่องตัวเองในของแอดสินไปดูกันได้นะคะ ของ mc-seksin เนาะ ก็คือแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ทำได้ก็แค่แบบดูแลเตียงแค่นั้นเองเนาะ เพราะว่าพี่ฟ้ายัง เล่นไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่นมินิเกมแบบเนี้ย ก็น่าจะเป็นครั้งแรกครั้งที่สองเลยอะ ที่เล่นแล้วก็อัดเลย <laughs> ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะลองเล่นดูไหม แบบว่าทำคลิปแบบเล่นมินิเกมครั้งแรกเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย เมื่อกี้จบเรื่องมินิเกมไปแล้วเนาะ ว่าถ้าพี่ฟ้ามีเวลาเดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะคะ แล้วก็คนที่บอกว่าอยากเล่นกับพี่ฟ้าก็ เดี๋ยวถ้าวันไหนพี่ฟ้าเข้าไปเล่นในเซิร์ฟ mc-seksin แล้วก็เดี๋ยวจะบอกเนาะ ว่าเออเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นวันนี้เดี๋ยวจะโพสต์ในแฟนเพจ แล้วก็เราจะได้ อืม เจอกันนะในเกมนะคะ แล้วก็อะไรอีก ติ๊กตอก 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 น้ำหนักส่วนสูงต้องบอกปะเนี่ย กลัวจริงเลย พี่ฟ้าน้ำหนัก เอาเอาส่วนสูงก่อนเราสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ อีกเซนเดียวจะหนึ่งร้อยหกสิบ พระเจ้าก็รังแกไม่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะคะ ทุกวันนี้อยากได้อีกเซนหนึ่งมากเลย แต่ว่าคงจะไม่สูงขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่า ยี่สิบ ปีแล้วว่า แล้วก็น้ำหนัก โอ๊ยเศร้าเลย น้ำหนักพี่ฟ้า มันก็จริงๆแล้วมันก็เคยหนัก สี่สิบห้า มาก่อนอะแต่ว่าตอนนี้มัน ห้าสิบสอง <laughs> เยอะอะดูจากหน้านี่ หน้าอ้วนเป็นหมูขนาดนี้ใช่น้ำหนัก สี่สิบสอง หรือไง วีนนะคะ วีน นั่นแหละก็ ห้าสิบสอง สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อะไรที่ชอบกิน พี่ฟ้าชอบกินอะไรที่เป็นเส้นๆนะ โดยเฉพาะช่วงนี้ชอบกินราเมงเป็นพิเศษนะคะ ใครใจดีพาพี่ฟ้าไปเลี้ยงราเมงบอกด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจะไปกินฟรีให้หมดเลย แล้วก็เรื่อง Facebook มีคนอยากได้ Facebook ส่วนตัวนะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแจกใต้คลิปหรือว่าแจกในไหนดีนะคะ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะ ถ้าไม่ใต้คลิปก็ เดี๋ยวคงเป็นในแฟนเพจเลยสักอย่าง เข้าไปกดไลค์ด้วยนะ Cloudy ยี่สิบเก้า แล้วเราก็เข้าไปคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์ คอม คอมเมนต์อะไรใต้คลิปใต้รูปพี่ฟ้าก็ได้ เดี๋ยวก็จะพยายามไปตอบเนาะ ช่วงนี้ที่มันดูยุ่งๆ พี่ฟ้าไม่ค่อยได้ตอบหรือว่าไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ฟ้าเพิ่งเปิดเทอมนะคะ ก็อาจจะแบบเคลียร์ตัวเองยังไม่เสร็จเนาะ แล้วก็เรื่องคลิป คลิปที่ไม่ค่อยได้ลงถี่เหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าตอนนี้โปรแกรม render พี่ฟ้าอย่างที่บอก มันยังแก้ปัญหาไม่ได้ มันยังแบบบางทีก็ render ได้ บางทีก็ render ไม่ได้ ไออย่างไอคลิปทัวร์บ้านเนี้ยคืออยู่ดีมันฟลุกทำได้ฟ้าลองดูนะคะ ลองมาหลายวันแล้วมีเมื่อวันนั้นที่ลงมันได้ก็โอเค แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งอีกหลาย ๆ คลิปที่อัดไว้เนี่ยมันมันยังทำไม่ได้ ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าขอให้รอรอพี่ฟ้าหน่อยนะ แล้วช่วงนี้เขาเรียนยุ่งมาก จะพยายามหาเวลาไปหาโปรแกรมดีๆสักโปรแกรมเนาะ อย่าเพิ่งลืมกันนะ จำเขาด้วย จำเขาด้วย โอเค อะไรอีก อ๋อ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณจริงๆเนาะ ทั้งชมพี่ฟ้า เสียงน่ารักพี่ฟ้าน่ารักจังเลย นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พี่ฟ้าเล่นสนุกจัง <laughs> ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อะไรอีก แนะนำว่าแบบ ว่าตัวนี้คืออะไร ทำยังไงทำอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงอย่างเงี้ย คือขอบคุณมากจริงๆนะคะ ที่คอยบอกพี่ฟ้ามา เพราะว่าบางทีพี่ฟ้าก็อย่างที่บอกคนเล่นใหม่เนาะ ก็รู้หลายๆอย่างอะรู้จัก Enderman รู้จักนู่นนี่นั่นก็จากน้องๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ อ่า อะไรอีกดี อ่า โอเค เรื่องเกมเรื่องอะไรอย่างงี้พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้ <laughs> โอเค ต่อจากนี้เราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพี่ฟ้าบ้างว่าแบบพี่ฟ้าชอบอะไรอ๋อ พี่ฟ้าชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ ความฝันพี่ฟ้าก็คือตอนนี้มี plan นะพี่ฟ้าอยากไปเอ่อ work and travel ที่อเมริกานะคะ ถ้าสมมติว่าได้ไปจริงๆนะ ถ้าแบบโชคดีได้ไปจริงๆ เดี๋ยวจะอัดคลิปมาฝากตั้งแต่ขึ้นเครื่องทำงานไปเที่ยวเลยเนาะ อย่าลืมรอดูกันนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะแจ้งไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอเค อะไรอีก อ๋อ อ๋อ มีคนอยากให้พี่ฟ้าเปิดกล้องใช่ไหม อืม ยังไม่ได้ซื้อกล้องเลยอะ กล้องดีๆอะมันมีป่ะเว็บแคมที่แบบไม่ใช่ถ่ายออกมาแล้วหน้าพี่ฟ้าแบบดำมืด เป็นผีไปเลยอย่างงี้ไม่เอานะ อยากได้กล้องที่มัน แบบเป็นภาพจริงๆ เป็นภาพที่ไม่แตกยังไงก็แนะนำหน่อยนะคะ ถ้าอยากเห็นพี่ฟ้าเปิดกล้องเนาะ ก็อยากเล่นไปด้วยเปิดกล้องไปด้วยนะ แต่กลัวแบบเล่นไปแล้วหน้าตาแบบอ๋ออ๋ออ๋ออย่างเงี้ย น้องๆอาจจะตกใจก็ได้ อืม ก็อะไรอีก พี่ฟ้านึกไม่ออกแล้วว่ามีคนถามอะไรมาบ้าง น้ำหนักส่วนสูง ชอบกินอะไร เรียนที่ไหน อายุเท่าไหร่ โตขึ้น ไม่ใช่โตขึ้น อนาคตในระยะสั้นนี้อยากทำอะไร ชอบเรียนวิชาอะไร แล้วก็บ้านอยู่ไหน ก็น่าจะบอกไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพี่ฟ้าด้วยนะ ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ ไปลากเพื่อน ลากทุกคนมา subscribe กันให้หมด แล้วเราจะมาเป็นคนรู้จักกันให้หมดเลยเนาะ พี่ฟ้าอยากรู้จักคนเยอะๆ จะได้คุยกันสนุกๆนะคะ แล้วก็มีอะไรก็แนะนำได้ตลอดเลยเนาะ หรือว่ามีอะไรอยากถามเพิ่มเติมนะ พี่ฟ้าคิดไม่ออกแล้ว ขอโทษจริงๆนะคะ ก็ เอ่อ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยว ว่างๆ หรือว่าอะไรอาจจะมาอัดคลิปตอบนะคะ อืม มา มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือว่าจะไปถามในแฟนเพจก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะตั้งโพสต์ให้ถามดีกว่าเนาะ แล้วปักหมุดไว้ พี่ฟ้าจะได้อ่านในนั้นอันเดียว ไม่ได้แบบมาเปิดหลายๆอันดูนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าจะงงนะคะ ช่วงนี้สมองเลอะเลือนสงสัยเรียนเยอะไปหน่อยเนาะ โอเค สำหรับตอนนี้พี่ฟ้าต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะที่ดูคลิปนี้ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>